วันนี้มีโช้คแผงคอ ของ เอฟ ซี มาจาก สมุทรปราการนะครับ เดี๋ยว เรามา แกะดูข้างในกันนะครับว่า ข้างในมัน เป็นของรถรุ่นไหนนะครับ อันนี้เป็นของรถ pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มัน ต้องทำแบบไหนครับ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมพามา ดัดหยาบก่อน ดัดหยาบก็คือดัดให้มันดู ไม่รู้อ่ะดูไม่รู้ว่ามันเบี้ยวตรงไหนอ่ะดูดูสายตาไม่รู้อ่ะ แต่เราต้องวัดแนวแกนโช้คแผงคอด้วยนะครับ pcx Lead Forza พวกนี้ครับโช้คค่อนข้างจะแข็งนะครับ อาจจะต้องกดหลายรอบเลยครับ กดว่าปล่อยมันจะคืนปล่อยมันจะคืน ครับกดหลายรอบนิดนึง อันนี้แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบนะครับ แนวแกนโช้คแผงคอหมายความว่า ไม่ให้ใส่แล้วไม่ให้ด้านหลังของบังโคลนหน้าเนี่ยเข้าไปชี้เครื่องยนต์หรือชี้ตัวถังมากเกินไป แนวแกนโช้คแผงคอนะครับส่วนระนาบ ให้ล้อหน้ากับบางโคลนหน้าเนี่ย ตรงกลางกันเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเลยครับ ก็จุดรองจุดกดก็สำคัญนะครับถ้าเรา ดัดแล้วกดแล้วมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราต้องการให้มันเป็นอ่ะ ก็ขยับจุดรองขยับจุดกดหานะครับ ตามสภาพหน้างานครับพวกนี้ อันนี้อาการมันก็ ค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งครับ ตัดไปวัดไปครับไล่ไป อันนี้วัดแนวแกนโช้คแผงคอวัดเห็นไหมครับ แล้วก็เล็งหน้าไปพร้อมกันในตัวเลย ลองเช็คดูครับไหนได้ไหนไม่ได้ แต่เช็คแล้วมันยังไม่ได้เดี๋ยวเราไป ดูซิว่าเป็นยังไงฉากมันไม่ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดัดฉากกัน อันนี้ดัดให้มันหุบนะครับใช้เครื่องมือพิเศษช่วย ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษมัน มันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของช่างสูงมากอะเสียเวลา ถ้ามีเครื่องมือพิเศษก็ทำให้งานมัน ง่ายขึ้นครับเร็วขึ้น ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของช่างน้อยหน่อย ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดดูซิว่าได้ไหม อ่ะถ้ามันเกินแล้วเกินเดี๋ยวเอาลงเดี๋ยว กีดัดหุบเข้าแล้วเดี๋ยวดัดทางออกของอีกฝั่งหนึ่งต้องทางออกแล้วก็ คล้ายๆแต่เมื่อกี้นี้ด้วยมันหุบเข้าเกิน เนี่ยครับ อีกฝั่งหนึ่งทางออกอีกฝั่งหนึ่งหุบเข้าอันนี้ดัดให้ทางออกนะครับ งานมันไม่มีอะไรครับขาดพอดีเกินสามอย่างเลยนะไม่เกินเนี่ย ไม่ได้ก็ดัดเพิ่มครับเกินก็ดัดเกินก็ดัดกลับ มีแค่นี้ครับเกินก็ขาดแล้วพอดี ที่เราดัดแล้วมันเกินมั่งดัดแล้วขาดมั่งอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ มันเป็นธรรมดาครับ อ่ะกลับหน้าดัดอีกข้าง ที่เมื่อกี้เราดัดหุบไว้ มันหุบเกิน อ่ะมาเดี๋ยวเรามาเช็คกันดู อ่านเครื่องมือให้ออกอะ ว่ามัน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 บอกเราไปว่าไปทางไหน ตามเครื่องมือบอกเลยครับ เครื่องมือบอกผมก็คือเครื่องมือบอกทางก็คือทางบอกยังไม่พอคือยังไม่พอครับ ทางยังไม่พอดัดเพิ่มครับ ให้เครื่องมือนำทางเรานะครับ เครื่องเครื่องมือจะบอกเราทุกอย่างเลย ไม่พอดัดเพิ่มครับ ดัดทางยังไม่พอมันหุบเข้ามากไป โช้คตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้างจะแข็งนะครับ ลีด เอ่อ พี ซี เอ็กซ์ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ Forza X Max พวกนี้ครับ เจียวโน่เงี้ยครับ แข็งครับ สวิฟร้อยร้อยยี่สิบห้าฟีโน่มีโอสแมัชคุณไม่แข็งครับ ดัดไปเช็คไปวัดไปครับ หลายรอบหน่อยนะครับมัน ค่อนข้างจะแข็งแล้วโช้ค ดัดที่ไม่มาเลย สองสามรอบดัดแรงจะดัดแรงก็เดี๋ยวมันจะทางเกินอีก ดัดไปวัดไปครับเช็คไป มาเก็บย้อนมากลับมาเก็บระนาบครับแนวไกโชกแผงคอ ระนาบฉากของโชกฉากของแผงคอสี่ตัวที่เราเราดัดนะครับ แนวแกนโชกแผงคอกับระนาบนี่กำลังดัดอยู่ครับ แนวแกนโชกแผงคอระนาบแล้วก็ฉากของโชกที่เราดัดเราดัดพร้อมๆกันเลยสามตัวเนี้ย อันนี้เนี่ยคือแนวแกนโชกแผงคอนะครับ กับระนาบ ส่วนแนวตั้งเมื่อกี้ที่เราดัดคือฉากของโชคครับ แข็งหน่อยครับมันมัน จะ หลายรอบหน่อยครับ ตัดไปก็เล็งไปด้วยเล็งเลยวัดด้วยเล็งด้วย ดูซิตรงไหนมันใกล้เคียงหรือยังถ้ามันยังไม่ใกล้เคียงก็ดัดต่อไปอย่างนั้นมันยกขึ้นยกลงหลายรอบอ่ะถ้าเกิดเราไม่เล็งอ่ะ โอเคครับลองเช็คดู ให้เครื่องมือบอกเราครับ เร่งน็อตนิดนึงน็อตหลวมวะ บางทีดัดไปดัดมาไม่ยอมได้ทีลองเร่ง เร่งน็อตดูนะครับบางทีน็อตมันหลวม มันหมุนตามไปเรื่อยดัดขึ้นบนมันก็หมุนตามขึ้นบนไป ดัดลงล่างหมุนตามลงล่างเพราะน็อตมันหลวมครับ นะถ้ามันได้หมดแล้วเดี๋ยว แนวแกนโช้คแผงคอและหน้าฉากของโช้คได้แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บฉากของแผงคอกัน แข็งเลยครับหลายรอบหน่อย ต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการช่วยจับดัดนะครับอย่างนั้นมัน ดัดยากครับ เนี่ยครับตัวที่ผมใส่เข้าไปเป็นเครื่องมือพิเศษที่สร้างขึ้นมา ให้เครื่องมือบอกเราอย่างเดียวครับว่าไปไหน ดัดตามเครื่องมือบอกเลยครับเนี่ย วัดฉากมันได้ไหมไม่ได้ก็ตามเครื่องมือบอกเลย ถ้ามันเกินเราก็ดัดเบามือเอ้ยดัดกลับหน้าครับจากกลับหน้าดัด แล้วก็เบามือหน่อย มันขาดก็เพิ่มแรงนิดนึง ถ้าได้แล้วเราก็ มารีเช็คส่วนที่เราดัดไปแล้วครับเช็คระนาบดูครับได้ไหม เช็คเวอร์เนียดูได้ไหมเช็คฉากดูได้ไหม ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเราก็ ไปห่อกันเพื่อส่งกลับ เก็บ กันถลอก ที่สำคัญคือกระบอกโช้คเนี่ยครับ อย่างอื่นก็กระบอกโช้คกับเกลียวขันครับ ตรงแกนแผงคอครับที่เกลียวจะขันน็อตล็อกแผงคอบน อันนี้เป็นจุดสำคัญหลักๆครับ สองจุดที่เราจะต้อง เก็บรายละเอียดนิดนึงครับ ก็เนี่ยผมแพ็คนี้ครับแล้วเดี๋ยวก็เราก็ใส่กล่องให้เขา ใส่กล่อง ให้มันแลดูเรียบร้อยหน่อยครับ เดี๋ยวเราก็เอาไป ขนส่งครับส่งกลับกัน พอห่อเสร็จแล้วก็ได้สภาพ ประมาณอย่างเงี้ยครับผมห่อแล้ว เนี่ยครับ โทรแจ้งเจ้าของครับ ส่งกลับได้เลยครับอาการนี้ โอเคครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ